สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะวันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยเป็นงวดประจำของวันที่13เดือน2 2565มาให้พี่ FC ของเฮาได้รับชมตามเคยเนาะจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่12กันก่อนจ้าพี่ FC จ้าว่าจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าแต่ละหน่วยเนาะจ้า บอกเลยว่าวันนี้ปังมากๆจ้าพี่ FC จ้าหน่วยพิเศษจอยให้เด่น09วิ่งลูดจ้าผลสรุปบน604 04จอยจับคู่ลูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้า จอยเข้าเด่น0ลูด0จ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งเข้าเข่าตรงๆเนาะจ้า04จ้า2ตัวล่างออก0 5 0 5จอยกระจับคู่ลูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้าน่าเสียดายเนาะจ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งเฮาเข่าตรงๆจ้า0 5จ้าสายลูดสายวิ่งเฮาน้อยพิเศษ ได้เด้งบนเด้งล่างเนาะจ้าปกติจ้าจอยให้เด่น43วิ่งลูดจ้าผลสรุปบน672ลูดไปเนาะจ้า72จ้า2ตัวล่างออก34 34จอยเข้าตรงๆจ้าพี่ FC จ้าตรงๆจ้ามาตรงๆแถมเป็นตัวเน้นเนาะจ้า เด่น4ลูด4มาจ้า34มาตรงๆหน่วยปกติ VIP จ้าจอยให้เด่น54ลูดจ้าผลสรุปบน998ลูดไปเนาะจ้า98 2ตัวล่างออก56 56จอยกระจับคู่ลูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้าจอยเข้าเด่น5รูด5จ้าอ้าวสายรูดสายวิ่งของเราเข้าตรงๆเนาะจ้า56จ้า ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ FC ที่ตามแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยจ้าจอยเข้าตรงๆเนาะจ้าหน่วยปกติจ้า34 34มาตรงๆเน้นๆจ้าเด่น4รูด4มาจ้าสำหรับหน่วยพิเศษเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเฮากับเขาเต็มๆบนล่างเนาะจ้าแล้วก็หน่วย VIP เนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเฮากับเขาเต็มตรงๆเนาะจ้า6 5จ้าจอยก็เข้าหน่วย VIP เนาะจ้าเด่นหารูดหามาจ้าเด่น0รูด0มาจ้าหน่วยพิเศษจ้าสายรูดสายวิ่งเฮาเข้าเต็มๆ3หน่วยจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่13เดือน2 2565วันนี้นอยพิเศษจ้านอยพิเศษจอยให้เด่น9 8ลูดจ้าเด่น9เด่น8วิ่งลูด9มี90 96 92 97 97 8มี80 84 87 87 83 83ปกติเด่น 43รูด4มี42 45 48 46 30 31 35 39 39 VIP เด่น 5 4รูดจ้า5มี50 54 53 59 59 41 46 42 48 48ตัวเน้นจ้า46 53 35 42 92 83อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่พี่ FC จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามากบางวันอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราสู่จอยฟังเนาะได้เนาะจ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า